ด่วนๆ ภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ ภาคใต้ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บวกสงขลา เตือนภัย เป็นการทำนายดวงตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ากันยายน คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไป ดูใน TikTok ว่าหมอแกนได้ทำนายไว้วันที่ยี่สิบเก้ากันยายน ผมทำนายไว้ว่าจะมีน้ำท่วมครั้งใหญ่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บวกสงขลาแต่ก็มีพูดไว้ทั้งหมดหลังจากนั้นอีกสัก สองสาม วัน ว่า จะมีน้ำท่วมโดย ตัวเลขห้าและเลขเก้าเช่น ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า ห้าถึงเก้า สิบห้า สิบเก้า นั่นคือช่วงระยะเวลาของวันที่ที่จะเกิด ข่าวใหญ่ วันนี้ผมรู้สึก ก็ไม่อยากให้เกิดเนาะ น้ำท่วมแต่มันคือการทำนายดวงเพื่อเตือนภัย เมื่อเรารู้ว่าผมทำนายไว้ว่า เดือนสำคัญของมันคือเดือนกันยาพฤศจิกาธันวา มีคนเคยถามบอกแล้วตุลา ก็เพราะว่ามันต้องมีการก่อตัวของพายุ แล้วก็เดือนสำคัญของมันก็คือเดือนจริงๆของมันก็คือเดือนพฤศจิกาธันวา โดยเฉพาะภาคใต้ สุราษฎร์นครศรีธรรมราชกระบี่พังงาพัทลุง หลายที่ชุมพรที่ผมพูดเกิดขึ้นทั้งหมดเลยณวันนี้เนาะแต่วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือสองพันยี่สิบสี่ผมพูดไว้ว่า เดือนพฤศจิกาน้ำจะท่วมหนัก เป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติการ บางคนบอกในรอบสี่สิบปีบางคนบอกในรอบเจ็ดสิบปี ไม่เคยเกิดก็เกิดบ้านเขาไม่เคยท่วมก็ท่วม ฉะนั้นน้ำท่วมเป็นเรื่องไม่ดีหรอกครับเหมือนที่ผมทำนายไว้ว่าน้ำจะท่วมที่แม่สายเชียงใหม่เชียงราย แพร่น่านพะเยา ลำปางทุกที่แล้วกันโดนหมดแม้กระทั่งลำพูนในที่ที่ไม่ควรท่วม แต่นี่คือคำเตือนเฉยๆเป็นคำเตือนแล้วเราจะอยู่ยังไงกับน้ำท่วม มีคนอยู่น้ำท่วมมาเป็นเดือนๆก็มีครึ่งปีก็มีโดยเฉพาะแถวผักไห่แถว อยุธยา บางบางบานไอ้แถวที่ลูกลูกพ่อแกนคนหนึ่งอยู่อ่ะ นั่นแหละ เขาเรียกอะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วสถานที่ตรงนั้นน้ำท่วมตลอดแหละอยุธยา อ่ะ วันนี้แค่พอดี pop up ขึ้นมา ตื่นนอนมา อยู่ดีๆใน TikTok มันพูดบอกว่า น้ำท่วมภาคใต้แล้วมัน pop up เรื่องราวที่ผมทำนายไว้ด้วย ผมทำนายไว้ว่าเดือนพฤศจิกาธันวาภาคใต้หนัก โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บวกสงขลา ไปดูย้อนหลังได้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังได้ใน TikTok ของวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน มียอดวิวถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน วิว แต่เพียงแต่ว่ามันตั้งกันยาเนี่ยแต่เรามาพูดว่าน้ำท่วมในช่วงพฤศจิกาธันวาแต่ได้พูดไปแล้วว่าเร็วที่สุด ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า นั่นคือเดือนตุลา แต่เดือนจริงๆของมัน คือเลขห้าเลขเก้า ห้าถึงเก้า สิบเอ็ด เอ่อ สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เดือนจริงคือเดือนพฤศจิกาธันวา แต่นี่คือคำทำนายแต่นั่นคือการหลับตาแต่สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นหมดแล้วนะแผ่นดินยุบแผ่นดินไหว วันที่ผมทำนายเมื่อเดือนกันยาตุลาก็แผ่นดินไหว ตอนช่วงนั้น สี่จุดเจ็ด Richter Scale แต่ที่จะบอกคือเหลืออยู่อย่างสุดท้ายแต่นี่คือการเริ่มต้นของน้ำท่วมนะครับ ไม่ใช่ เริ่มแล้วเสียหายทันทีนะเพิ่งจะเริ่มต้น เหมือนที่ผมเคยพูดเพราะว่าผมได้พูดไปทั้งหมด สามถึงสี่ ครั้งตั้งแต่ต้นปีกลางปี แล้วก็ช่วงกันยาแล้วก็ตุลาผมได้พูดไปถึง สามถึงสี่ ครั้งว่า น้ำท่วมเนี่ยตอนที่ผมให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ Focus หาดใหญ่เขาเรียก Focus หาดใหญ่แล้วกันเขามาถามผมวันที่ยี่สิบประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามนี่แหละพฤศจิกา ในที่วันที่น้ำท่วมใหญ่ที่ หาดใหญ่ สงขลา ผมบอกว่าอีกเจ็ดวันข้างหน้า น้ำจะท่วมใหญ่หาดใหญ่ แล้วหนังสือพิมพ์ก็ลง แล้วหนังหนังสือพิมพ์ก็ลง เพราะว่าลงหลังน้ำท่วมคือวันที่สามสิบเอ็ดพฤศจิกาแต่หนังสือพิมพ์เนี่ยไม่สามารถแจกและจำหน่ายได้ในวันนั้นเพราะว่าน้ำท่วม น้ำท่วมถ้าจำไม่ผิดนะครับคือวันที่ยี่สิบเก้าหรือยี่สิบเจ็ดนี่แหละพฤศจิกา เพราะผมบอกว่าภายในเจ็ดวันนี้น้ำจะมาแล้วมาแบบท่วมหัวเลย ทำให้แบบโอ้โหลูกค้ามาดูดวงแบบเป็นคันรถเลยตอนนั้น เช่นกัน ตอนนี้เหลือคำทำนายสุดท้าย นอกเหนือจากน้ำจะท่วมหนักกว่านี้นะครับ ต้องขอให้กำลังใจสำหรับคนที่อยู่ภาคใต้ด้วยนะครับ วิธีการก็อย่างที่ผมบอก อย่าอยู่กับน้ำ น้ำบ้านไม่หายไปไหนแล้วครับ ชีวิตเราสำคัญ แล้วถ้าเรากินอาหารมื้อเดียวได้ เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เพราะเราจะไม่โหยหา เราจะไม่ รู้สึกลำบาก น้ำจะมาแรงกว่านี้แต่สิ่งหนึ่งที่เหลือคำทำนายสุดท้ายก็คือสึนามิ สึนามินะครับ วันนี้มีเรื่องราวจะเล่าให้ฟังผมทำนายไว้เมื่อหนังสือเล่มหนึ่ง เมื่อยี่สิบสี่ปีที่แล้วปีสองพัน คือผมเขียนหนังสือปีสองพันหนังสือจำหน่ายประมาณปีสองพันหนึ่งนะครับ แล้วก็จำหน่ายใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ของเพชรไพลินตอนนั้นสำนักพิมพ์ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชม แล้วก็ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อน แต่ผมพูดหลายรอบขณะที่ผมได้สอนสมาธิโพเพทัสทุกๆวัน ผมเคยพูดไว้ว่าปี สองพันสามสิบสาม ถึง สองพันสามสิบห้า ผมพูดไปอีก สามสิบ ปีที่ละปีคือปีนั้นคือปี สองพัน นะ ผมพูดว่าอีก สามสิบสาม ปีข้างหน้า คือปี สองพันสามสิบสาม และ สองพันสามสิบห้า สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะ เอานี่คือไม่เคยเล่าให้ใครฟัง มันเป็นเรื่องที่แบบ น่ากลัวเนาะ นอกเหนือจากสงครามโลกครั้งที่สามที่ทำนายไว้นะครับ คือ ประชากรบนโลกใบนี้ ครึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านคน หรือประมาณ สี่ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านคน โดยประมาณ จะเกิดสองสถานการณ์ในปี สองพันสามสิบสาม และ สองพันสามสิบห้า ประมาณเนี้ย สองพัน สองสามสาม ถึง สามเจ็ด แล้วกันอะ ช่วงเนี้ยประมาณช่วงนี้ สี่ ปี จะมีข่าวใหญ่ระดับโลกแล้วเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ คุณผู้ชมรู้ไหมเรื่องอะไร ผมทำนายไว้นานแล้วแล้วมันจะเกิดขึ้น เด็กที่จะเกิดใหม่ จะมีโรคการพัฒนาด้านสมอง ด้านอารมณ์ แย่ลงและเสียหาย ประชากรโลกครึ่งโลก สี่ล้านห้า สี่ล้านสาม สี่ล้านห้าเนาะจนถึง สี่ล้านเจ็ด พันล้านคนนะ สี่จุดห้า สี่จุดเจ็ด พันล้านคนนะเขาเรียก สี่พัน กว่าล้านคนละกัน สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกเลยประชากรโลก เด็กที่เกิดใหม่จะมีสามโรค โลกทั้งใบเลยนะ เด็กเกิดใหม่ทุกคนในปี สองพันสามสิบสาม ถึง สองพันสามสิบเจ็ด ช่วงนี้แกปนี้ละกัน แต่ปีที่ร้ายแรงที่สุดคือ สามสิบสาม สามสิบห้า สามสิบเจ็ด เด็กที่เกิดใหม่จะเป็นโรค ไบโพล่า ซึมเศร้า โรคออทิสติก สมาธิสั้น แล้วก็ เด็ก สมองเสีย ก็คือเรียนรู้อะไรไม่ได้ เป็นออทิสติกแบบขั้นรุนแรง จะเป็นกันทั้งโลก โดย โดยรวมกับ คนที่อายุเกิน สี่สิบสอง สี่สิบเจ็ด ปีขึ้น ในปี สองพันสามสิบสาม ถึง สองพันสามสิบเจ็ด คนที่อายุ สี่สิบเจ็ด ปีขึ้น ตั้งแต่ สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด แล้วกันอะ จนถึงอายุมากเลยนะ สภาวะของ ดี เอ็น เอ ของ คนกลุ่มนั้น ก็คือคนแก่แล้วกัน หรือคนที่เริ่มสูงวัย อายุเกิน ห้าสิบห้า ก็ได้ แต่ผมเอาตั้งแต่เริ่ม เพราะว่ามันจะมี การถดถอยด้านสมอง จะมีคนเป็นโรคสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์เพิ่มขึ้นจากคนปกติแล้วอยู่ดีๆ เป็นโรคสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ เกิดขึ้นรวมทั้งเด็กที่เกิดใหม่ ทั้งโลก สี่จุดสาม ล้านพันล้าน คือ สี่พันสามร้อย สี่พัน สี่จุดสาม พันล้าน ถึง สี่จุดเจ็ด พันล้านคน ไม่เคยบอกใครที่ไหนมาก่อน ในรอบตั้งแต่เมื่อปี สองพันหนึ่ง จนถึงปี สองพันเก้า แล้วผมไม่เคยพูดเรื่องนี้อีกเลย ยี่สิบสี่ ปีละ วันนี้ต้องมาพูด เพราะว่าอะไรไหมครับ ปี สองพันสามสิบสาม ถึง สองพันสามสิบเจ็ด เหลือไม่กี่ปี ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ เหลืออีก เก้า ปีครับ สภาวะนี้จะเกิดขึ้นเด็กเกิดใหม่ เขาเรียกว่า retardity สมองเขาเรียกว่าการเรียนรู้การอะไร เป็นเด็กเขาเรียกว่า ออทิสติกละกัน แต่จะส่งผล สาม เรื่องนะ สมาธิสั้น ออทิสติก แล้วก็เป็นโรคที่เขาเรียกว่าเรียนรู้ช้า อันนี้จะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคที่เขาเรียกว่าก้าวร้าว แต่มันส่งผลคืออยู่กับสังคมไม่ได้ แต่พอคนอายุ สี่สิบ กว่าหรือ สี่สิบเจ็ด ขึ้น กลับกลายเป็นสมองถอย ก็คือสมองเสื่อม เราลองนึกดูว่าอีก เก้า ปีข้างหน้าจนถึงปี สองพันสามสิบเจ็ด เราจะเจอคนรอบข้างเรา พี่น้องเรา คนรู้จักจำนวนมาก เริ่มเข้าโรงพยาบาล ปัญหาเรื่องของเขาเรียกว่าภาวะจิตจิตจิตเภทละกัน เป็นโรคจิตเวชอะแต่มันหนักกว่าตรงนั้นก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่จะเกิดสภาวะสมองจะฝ่อ แล้วก็จะเป็นเด็กทารก อายุไม่เกิน ห้า ปี ไม่เกิน สิบ ปี ในการช่วยเหลือตัวเอง จนในที่สุดก็เป็นอัลไซเมอร์ วันนี้นี่คือคำทำนายนะ ผมหมอแกนโพเพทัส ฟังหูไว้หู โปรดใช้วิจารณญาณ แล้วเราจะไม่อยากเกิดสิ่งนี้ล่ะ ไม่อยากจะอีก เก้า ปีเป็นอย่างนั้น ฝึกลมหายใจโพเพทัส กระตุ้นให้เซลล์เกิดใหม่ เป็นเซลล์ที่สมบูรณ์แบบ สติปัญญาเป็นเลิศ อารมณ์แจ่มใส สั่งคำสั่งนั้นไปเลย ในวิชาลมหายใจโพเพทัส ห้า นาทีแบบลืมตา หรือเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม เพราะจะเกิดแล้วเกิดแน่นอน คนรอบข้างเราจะทยอยเป็นสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ สมองฝ่อ โดยเฉพาะคนที่อายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้น ส่วนเด็กเกิดใหม่ทุกคนครึ่งของประชากรโลกจะเกิดสิ่งนี้ ไม่อยากให้เกิดนะ แต่มันถูกกำหนดไว้ เพราะโลกเรามันกำลังถดถอย สารเคมีอากาศ radiation เขาเรียกกัมมันตภาพรังสี ฝุ่นละออง คลื่น คลื่นเขาเรียกคลื่นพลังงานหลายๆอย่างมันมีผลต่อ ดี เอ็น เอ มนุษย์ ก็เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนถ้าใครอยากจะดูดวงกับผมยี่สิบห้านาทีสี่คำถาม ไม่กู้ไม่ยืมไม่ขอไม่ลำบากใจนะครับติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง P O P A T A S สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับบ๊ายบายครับ ดูย้อนหลังได้นะคำทำนายผมมีพูดไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า กันยายนใน TikTok ของลูกเทรยา ช่อง แอท โพเพทัส สิบหก สิบหก นะครับหรือช่องของผมช่องใน YouTube ของผมหมอแกนโพเพทัสลองไล่ๆลงไปดูนะครับ บ๊ายบายครับ